สวัสดีค่ะ ความเป็นมาของโรงเรียนบ้านย่านตาขาว เดิมอาศัยศาลาโรงธรรมเป็นที่เรียน ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 15 เมษายน พ.ศ. 2454 ใช้ชื่อว่าโรงเรียนวัดย่านตาขาว 30 ปีต่อมาได้สร้างโรงเรียนในพื้นที่ที่ตั้งโรงเรียนปัจจุบัน เปิดอาคารเรียนตรงกับวันชาติคือวันที่ 24 มิถุนายน พ.ศ. 2484 และใช้ชื่อว่าโรงเรียนประชาบาลย่านตาขาว ในปี พ.ศ. 2495 ได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนบ้านย่านตาขาวจนถึงปัจจุบัน ผู้บริหารโรงเรียนตั้งแต่ตั้งโรงเรียนมาจนถึงปัจจุบันมีจำนวนทั้งสิ้น 18 คนค่ะ ผู้บริหารโรงเรียนคนปัจจุบันคือ นายสนธยา ภักดีวานิช ย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้บริหารโรงเรียนบ้านย่านตาขาวในปี พ.ศ. 2547 ปัจจุบันโรงเรียนมีพื้นที่ทั้งสิ้น 8 ไร่ 3 งาน 15 ตารางวา ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ถนนสุขารักษ์ ตำบลย่านตาขาว อำเภอย่านตาขาว จังหวัดตรัง โทรศัพท์ 075 281 234 และ 075 281 695 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขต 1 โรงเรียนมีการจัดการศึกษา 2 ระดับ ระดับก่อนประถมศึกษา อนุบาล 1 กับอนุบาล 2 และระดับประถมศึกษาช่วงชั้นที่ 1 และ 2 คือป.1 และป.6 มีนักเรียนทั้งสิ้น 993 คน แบ่งเป็นนักเรียนชาย 483 คน และนักเรียนหญิง 510 คน โรงเรียนของเรามีห้องเรียนทั้งหมด 28 ห้องค่ะ และมีเขตบริการของโรงเรียนก็คือหมู่ที่ 1 และหมู่ที่ 5 ตำบลย่านตาขาว หมู่ที่ 1 ตำบลหนองบ่อ หมู่ที่ 3 ตำบลในควร ปัจจุบันข้าราชการบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนปีการศึกษา 2559 มีนายสนธยา ภักดีวณิชเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนค่ะ และมีรองผู้อำนวยการโรงเรียน2ท่าน คือนางสาวสุนิตเอ็งชวน และนางอุไรวรรณจันทร์สว่าง มีข้าราชการครูจำนวน 40 คน ลูกจ้างประจำ2คน เจ้าหน้าที่ธุรการจำนวน3คน และครูอัตราจ้างจำนวน6คน กิจกรรมภายในโรงเรียนในรอบปี 2558 กิจกรรมสำคัญลำดับแรก คือกิจกรรมไหว้ครูปีการศึกษา 2558 โรงเรียนบ้านย่านตาขาว จัดกิจกรรมนี้เพื่อให้นักเรียนได้แสดงความกตัญญูกตเวที และรำลึกถึงพระคุณของครูบาอาจารย์ที่ได้อบรมสั่งสอน และรักษาไว้ซึ่งธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมอันดีของชาติ กิจกรรมต่อมา คือกิจกรรมประชุมผู้ปกครอง ทางโรงเรียนมีการจัดการกิจกรรมนี้ทั้งภาคเรียนที่ 1 และภาคเรียนที่ 2 เพื่อให้โรงเรียนผู้ปกครองได้พบปะและมีส่วนร่วมในการปรึกษากันในการแก้ไขปัญหาและการมีส่วนร่วมต่างๆ กิจกรรมต่อมา คือกิจกรรมกีฬาสี ภายในโรงเรียนและกรีฑากลุ่มย่านตาขาวทุ่งกระบือ เป็นกิจกรรมเพื่อพัฒนาสุขภาพบุคลิกภาพ ห่างไกลอบายมุข สิ่งเสพติดต่างๆ สร้างความสามัคคีในหมู่คณะ รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย ลำดับต่อไปเป็นกิจกรรมตามโครงการโรงเรียนวิถีพุทธ ของนักเรียนชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่ 6 เป็นกิจกรรมวิชาไปวัดวันโกน ณ วัดนิกรรังสฤษฎิ์ ซึ่งมีพระครูนิกรธรรมาธรเป็นพระวิทยากร เพื่อให้นักเรียนได้มีความรู้ ความเข้าใจในศาสนพิธี พัฒนาด้านคุณธรรม จริยธรรม และนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน เป็นชาวพุทธที่ดี และดำรงอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข ต่อไปเป็นกิจกรรมสำคัญในภาษาไทย คือกิจกรรมบูรณาการวันสุนทรภู่ วันภาษาไทย และวันแม่แห่งชาติ กิจกรรมนี้จัดณห้องสมุดของโรงเรียน มีการจัดนิทรรศการ และผลงานของนักเรียนด้านภาษาไทย ระหว่างวันที่ 23 ถึง 29 กรกฎาคม 2558 ต่อเนื่องมาถึงกิจกรรมเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดในวันที่ 23 มิถุนายน 2558 ซึ่งเป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลก มีกิจกรรมร่วมกับสถานีตำรวจภูธรอำเภอย่านตาขาว เป็นโครงการอบรมตำรวจแคร์ มีการสอนนักเรียนชั้นป.6 ในเวลา 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา ณ ห้องประชุมโรงเรียนบ้านย่านตาขาว กิจกรรมสำคัญอีกกิจกรรมหนึ่งก็คือกิจกรรมอาเซียนเดย์ เราจัดกิจกรรมนี้เพื่อให้นักเรียนมีความรู้เกี่ยวกับประเทศสมาชิกอาเซียน และเตรียมความพร้อมสู่สมาคมอาเซียน ณ ห้องสมุดโรงเรียนบ้านย่านตาขาว กิจกรรมตามโครงการนโยบายของรัฐบาลเกี่ยวกับการปฏิรูประบบการศึกษาสู่การปฏิบัติจริงในโรงเรียน เกี่ยวกับลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ โรงเรียนบ้านย่านตาขาวเป็นโรงเรียนนำร่อง 1 ใน 14 โรงของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขต 1 กิจกรรมต่อมาที่เกี่ยวกับทางวิทยาศาสตร์ เราจัดกิจกรรมค่ายวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม ตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ตามโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เพื่อให้นักเรียนได้รับความรู้กับกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ การคิดอย่างหลากหลาย และมีการปฏิบัติกิจกรรมตามสถานการณ์จริง ประสบการณ์ตรง และสามารถนำความรู้ไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้ กิจกรรมต่อมาซึ่งเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับความรู้นอกสถานที่ คือโครงการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษา กิจกรรมทัศนศึกษา เรานำนักเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 960 คน ไปทัศนศึกษาตามแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ภายในจังหวัดบ้าง และต่างจังหวัดบ้าง กิจกรรมการทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษาของโรงเรียนบ้านย่านตาขาว คณะกรรมการสถานศึกษา ชมรมศิษย์เก่า และตัวแทนผู้ปกครอง เราได้มีมติในที่ประชุมเกี่ยวกับการจัดหางบประมาณเพื่อจัดซื้อวัสดุ และครุภัณฑ์สื่อเทคโนโลยีประจำห้องเรียน โดยการทอดผ้าป่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ 31 มกราคม 2559 โดยมีคุณชวนหลีกภัยมาเป็นประธานฝ่ายฆราวาส สรุปยอดเงินที่ได้จากการทอดผ้าป่าเป็นเงิน 1,301,318 บาท กิจกรรมต่อมาเป็นกิจกรรมที่มีความสำคัญของเด็กนักเรียนและคณะครูในโรงเรียนเป็นอย่างมาก คือกิจกรรมความเป็นเลิศลูกบ้านย่านปี 59 กิจกรรมนี้มีความสำคัญสำหรับนักเรียนและคณะครู เพราะนักเรียนได้แสดงความรู้ ความสามารถ และนำเสนอผลงานด้านต่างๆ ให้เป็นที่ประจักษ์แก่สาธารณชน การบริหารจัดการได้ปฏิบัติตามแผนปฏิบัติการประจำปี 2558 แผนการจัดปฏิบัติการประจำปีส่งผลสัมฤทธิ์ให้สร้างความภาคภูมิใจให้กับโรงเรียนบ้านย่านตาขาวดังนี้ ผลสัมฤทธิ์ที่เกิดขึ้นกับตัวนักเรียน ทางด้านกีฬา ในการแข่งขันกีฬานักเรียน นักศึกษา ระหว่างโรงเรียนจังหวัดตรัง ประจำปีการศึกษา 2558 ครั้งที่ 61 คอเซมบี้เกม นักเรียนของเราได้รับรางวัลชนะที่ 1 เหรียญทอง วิ่ง 60 เมตร 8 ปีหญิง วิ่งผลัด 8x50 เมตร 8 ปีหญิง 10 ปีชาย 10 ปีหญิง 12 ปีหญิง ส่วนทางด้านวิชาการ เราได้รับเหรียญทองในการแข่งขันทักษะทางวิชาการ งานศิลปหัตถกรรมครั้งที่ 65 ระดับภาค ในการประกวดมารยาทไทย ระดับป.1 ถึงป.3 ระดับเขตพื้นที่ ระดับเหรียญทอง การเล่านิทานประกอบท่าทาง ระดับชั้นปฐมวัย การประกวดผลงานสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นป.1 ถึงป.6 เพลงคุณธรรม ระดับชั้นป.1 ถึงป.3 เพลงคุณธรรม ระดับป.4 ถึงป.6 และประกวดมารยาทไทย ระดับป.3 ถึงป.4 และรางวัลเหรียญทองชนะเลิศอันดับหนึ่ง โครงงานคุณธรรม ระดับชั้นป.1 ถึงป.3 มารยาทไทย ป.4 ถึงป.6 มีผลการศึกษาที่น่าภูมิใจ คือผลการศึกษาคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐาน NT ของนักเรียนประถมศึกษาชั้นปีที่ 3 โรงเรียนบ้านย่านตาขาว เปรียบเทียบกับระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับสังกัด และระดับประเทศ มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าทุกระดับ ผลการศึกษาคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับชาติ โอเน็ต ของนักเรียนชั้นศึกษาประถมศึกษาปีที่ 6 เมื่อเปรียบเทียบกับระดับจังหวัด ระดับสังกัด ระดับเขตพื้นที่การศึกษา และระดับประเทศ ทุกกลุ่มสาระเรียนรู้ คะแนนเฉลี่ยสูงกว่าทุกระดับ มีการทดสอบทางการศึกษา ระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ คะแนนเต็ม100คะแนน มีนักเรียนที่ทำคะแนนได้เต็ม100คะแนน คือเด็กหญิงฤดูกาล กมลธรรมชาติ และเด็กหญิงอัคริมาศรีวุ่น รางวัลชนะเลิศการประกวดขับร้องเพลงลูกทุ่งไทย ส่งเสริมคุณธรรมระดับจังหวัด จากมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตนครศรีธรรมราช รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแต่งนิทานจากภาพ ระดับป.1 ถึงป.3 จากโรงเรียนทุ่งหนองแห้งประชาสรรค์ ซึ่งผลสัมฤทธิ์ที่สร้างความภูมิใจ และสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนบ้านย่านตาขาว ล้วนมาจากความตั้งใจจริง และความมุ่งมั่นในการพัฒนาให้แก่นักเรียนในทุกๆด้าน ของคณะครูและบุคลากรทุกคน ภายในโรงเรียนบ้านย่านตาขาว สวัสดีค่ะ
เกิดมาต้องทดแทนบุญคุณแผ่นดิน